สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Star Story เราจะพาไปแคมปิ้งกันที่อุทยานแห่งชาติภูเวียงจังหวัดขอนแก่นค่ะ หลังจากที่เราเลี้ยวขวามาจากตรงไดโนเสาร์เมื่อสักครู่นะคะ เราก็ขับตรงไปอีกประมาณ 20 กิโลเมตรเราก็จะถึงอำเภอภูเวียงแล้วนะคะ อำเภอภูเวียงแล้วค่ะ มีคนลืมค้อนนะคะ ลืมทุกสิ่งทุกอย่าง แวะทานข้าวก่อนขึ้นเขากันนะคะ ตรงข้ามโรงพยาบาลอำเภอเวียงเก่านะคะ นี่เราก็สั่งเป็นแกงไตปลานะคะ ขนมจีนน้ำยาไตปลา ไข่ลูกเขย คั่วกลิ้งของโปรดคนนี้ น้ำพริก นักท่องเที่ยวหลายปะจ้ะ
มื้อนี้บ่ปานใดครับ <laughs> มันบ่มีน้ำถ้ามีน้ำคนนักท่องเที่ยวก็สิหลายอยู่
อืม อืม
ปกติฐานะมีน้ำค่าเข้าอุทยานผู้ใหญ่คนละ40
เท่าไหร่คะ
บาท ค่าเช่าพื้นที่กางเต็นท์คนละ30รวมแล้วผู้ใหญ่คนละ70 บาทครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ นี่ก็เป็นอาคาร
ตอนนี้นะครับ Star Story เขาเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคเขารีบมากเลย Star Story คือไม่ไหวแล้วนะครับตอนนี้
อะไร
คือแบบเขาต้องการห้องน้ำมาก
เราไม่เอา
เพราะว่าเหมือนจะขนลุกแล้วครับ
อืม ใช่ค่ะ นี่เราก็เข้ามาถึงที่ลานกางเต็นท์ตาดฟ้าแล้วนะคะ อุทยานแห่งชาติภูเวียง อันนี้ก็ต้องเป็น สอบถามติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่ โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงที่ ลานกางเต็นท์ตาดฟ้าอุทยานแห่งชาติภูเวียงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะมองว่าเราจะไปกางเต็นท์ที่ไหนก็เลือกดูก่อน แต่ไม่น่าจะยากเพราะว่าวันนี้มีนักท่องเที่ยวอยู่หนึ่งกลุ่มก็คือเรานั่นเอง ไปกันค่ะ สวยเลยค่ะ ลานกางเต็นท์ดีมาก ลานใหญ่ มีต้นไม้ใหญ่ตรงนี้ มีชิงช้าด้วย เลือกสถานที่ได้แล้ว แล้วก็ ไปกางเต็นท์กันเลยค่ะ ค้อนนี่เหรอที่บอกว่าจะเอามาทุบหัวแฟนอะ
ใช่ค่ะ
ทำไมเป็นคนที่ใส่ไม่ดีแบบนี้แค่ ชม ค่ะ ตอนนี้เราก็กางเต็นท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะพาเดินไปชมอ่างล้างจาน แล้วก็ไปดูห้องน้ำกันค่ะว่าสะอาดสะอ้านดีหรือเปล่า นี่เลย อ่างล้างจาน เหมาะมาก กว้างขวางนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้จุดกางเต็นท์ของเราด้วย เรากางตรงนี้ อ่างล้างจานอยู่ตรงนี้ สะดวกมากๆเลย นี่ก็คือ ทางเดิน ไปห้องน้ำผู้หญิง จริงๆ มีทางคอนกรีตให้เดินนะคะ จากตรงนี้มา ใกล้มาก สะดวกสบาย ห้องน้ำผู้หญิง ห้องน้ำก็โอเคสะอาดสะอ้านมีหลายห้องนะคะ มีทั้งแบบชักโครกแล้วก็แบบนั่งยองๆนะคะ ก็สะอาดสะอ้านใช้ได้เลยค่ะ โซนนี้จะเป็นห้องอาบน้ำหญิงนะคะ โซนห้องอาบน้ำ มีหลายห้องเลยค่ะ ก็จะมีถังน้ำ ห้องน้ำแล้วก็อยู่ใกล้จุดกลางเต็นท์มากเลยนะคะ เดินเพียง 29 เท่านั้น เหมาะกับคนขี้เกียจแบบเรา
วิวตรงอ่างเก็บน้ำนะครับ เพราะว่าที่ลานกางเต็นท์ตาดฟ้าเนี่ยก็มีอ่างเก็บน้ำอยู่ แล้วมีฉายาที่ว่าอะไรนะ ฟางอุ๋ง ฟางอุ๋งภูเวียง
ฟังองค์ภาคอีสานเหรอ
เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตามมา
ก็จะมีสระน้ำตรงนี้ เออเดี๋ยว <laughs> เอาตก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  อันนี้ก็ เป็นลานกางเต็นท์อีกลานหนึ่งนะคะ นี่ก็จะมีบ้านพักด้วย ในส่วนของใครที่ไม่ได้เตรียมเต็นท์มาหรืออยากจะนอนบ้านพักก็จะมีบ้านพักไว้ คอยบริการนะคะ ชื่อว่าบ้านตาดฟ้า ร่มรื่น เย็นๆอากาศดีมากๆเลย ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรทำกัน เดินหาถ่ายรูปเล่น เป็นการกางเต็นท์ที่ชิลมากๆ
ชิลครับเพราะว่า เราไม่มีสัญญาณโทรศัพท์แล้วก็เหมือนหลุดออกจากโลกโซเชียลที่เราอยู่ในสังคมเมืองปัจจุบันนะครับ แล้วก็เป็นเหมือนเราได้มาผ่อนคลายได้มาถ่ายรูปอยู่กับพักผ่อนนะครับก็ดีไปอีกแบบนะครับ
เป็นคนคิดในแง่บวกมากๆเลย โอเค หลังจากที่เราไปเดินเล่นถ่ายรูปกันมานะคะ ก็ เหนื่อยพอสมควรแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงเย็นแล้ว เราก็จะมาทำกับข้าวกันนะคะ มาดูว่ากับข้าวตอนมื้อเย็นของเราวันนี้จะเป็นอะไร ค่ะ และนี่ก็คือหมูสไลด์นะคะ หมูสไลด์ เป็นสันคอหมูสไลด์นะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ ใส่ซอสเทริยากิลงไปแรกเราก็ ใส่นี่ไป ใส่ซอสเทริยากิ แล้วก็คนคนคนเพิ่มอีกนิดนึงเรารู้ว่ามันเข้มๆ เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปใส่อีกทีหนึ่งตอนที่เราผัดนะ แล้วก็เติมมิรินลงไปประมาณ 2 ช้อนชา แล้วก็คนให้เข้ากันอีกรอบค่ะ แล้วก็เราจะได้หมักทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีนะคะ ให้น้ำซอสมันเข้าเนื้อหมู ต่อไปก็เป็นหอมหัวใหญ่ค่ะ ไปนะคะ ก็จะเป็นการคั่วงา คั่วงาให้มันหอม แล้วโรย ไปเรียบร้อยแหละ
มีคำสองคน
เทน้ำมันมะกอกลงเล็กน้อย แล้วก็ผัดหอมใหญ่ไปเรื่อยๆนะคะ ผัดจนสังเกตว่าหอมใหญ่ของเรามันนิ่ม อีกนิดนึง เทหมูลงไป ผัดหมู ค่ะ พอหมูของเราเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็อันดับต่อไปเราก็ใส่เป็น โชยุ โชยุใส่ลงไป โชยุโชยุก็โชยุ กลิ่นหอมเริ่มมาแล้ว แล้วก็ ขั้นตอนนี้เราก็ เติมมิรินอีกสักหน่อย ให้มีรสชาติหอมเหล้ามิรินนะคะ น้ำเปล่านิดนึง น้ำเปล่านิดนึง โอเค แล้วก็จะปรุงรสด้วย ซอสเทริกิ ซอสเทริกิอีกหนึ่งรอบ เราจะไม่ผัดนานนะคะ เดี๋ยวหมูมันจะแข็ง ปรุงรสด้วยเกลือนิดนึง น้ำตาลเพิ่มอีกนิดนึง ให้มีรสชาติหวาน ปรุงรส
อืม
อันนี้นะ
ประมาณนี้แหละ ก็ใส่อีกเค็ม
ต่อไปก็เป็นการจัดจานนะคะ
ได้ได้ อร่อยเป็นดินเนอร์ที่ดีมากเลยวันนี้
จับมือ
จับมือค่ะ happy
แฮปปี้ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ผาชมตะวัน มาหน้าหนาวน่าจะสวยแบบนี้ ไม่มีใครเลยเงียบสงบมากๆ โอเค ค่ะ ก็ขอจบทริป ผาชมตะวันที่อุทยานแห่งชาติภูเวียงจังหวัดขอนแก่นไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็มาติดตามกันว่าทริปหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ